คำสาปคำสาป
อืมหวานเจี๊ยบอยู่เยื่อง
อิจฉา ไม่อิจฉา ก็ตัวผู้อ่ะชอบหนี
อืม
ส่วนตัวพี่อ่ะชอบหนู
นี่
แล้วมึงล่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เจ็ด เน่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เต็มฟันนะ ตูดออกตูดออก อ้ายไม่เคยเห็นแบบนี้
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคนท่า ชาวพีวีชาวแบบไม่ชาวเลสตี้
เอ้ยกูกูจะหาที่ต้นได้
กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาแข่งกินหมูซาซูนะครับก็คือหมูอันนี้นะครับทุกคนอ่าหมูเนี่ยก็คือตามตามจริงนะตามจริงผมมันจะแข่งกินคนละอันนะครับแต่ว่าไอ้เปียกเนี่ยมันบอกว่าให้เหมือน
ขอสองอันเลย
มันขอสองอันแล้วพวกผมอยู่กันสองคนก็คือฝั่งละสองอันอันนี้คือฝั่งละสองอันของผมกับหลังเนี่ยคือคนละชิ้นแต่
มันมี point streamer ไม่ใช่หรอมันต้องมีอันนี้ด้วยค่ะ
เออ
ของเปียก
ก็
จำนวนยอดฟอลแล้วก็จำนวนวันที่
คนเดียวเลยสองชิ้น
โห
เรา
ชิวไง
แล้วมึงรู้ไหมว่าเนี่ยกูซื้อกูซื้อมาเท่าไหร่
ที่เรา stream ไปอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยแบบ
นั่นแหละ
ชิ้นละหนึ่งพันบาทสี่อันเนี่ย
จะเอาเอาในอันนี้ค่ะใน
คือสี่พันบาทอยากรู้ไหมได้ตังค์มาจากไหน
ใน TikTok
ไม่ใต้คอมเมนต์ครับ
ก็เลยมา stream ใน TikTok
ไม่มีไงกูไม่มีไงกูไม่มี
ดีแล้วอย่างนั้นดีแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะได้ point
อ่ะอยากรู้ไหมได้ได้ตังค์มาจากไหนอ่ะดูคลิปนี้นะ
เยอะมาก ยังไม่ครบค่ะก็เลยยังไม่แจ้งเอาพอยไม่ได้
อยากลุกแอดไปนี่ก็ไม่เอานะ
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ่าต้องต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าหลังเคยกินเอาตรงๆอ่ะคือพูดตรงๆคือหลังอ่ะมันมันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินข้าวนะครับก็คือเวลาผมขึ้นไปบนห้องไอ้เปียกที่ไรอ่ะรู้ไหมทุกคนว่าขนมฝอยทองอ่ะที่มันมีสี่อันอ่ะในเซเว่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะทองหยิบทองหยอดด้วยฝอยทองด้วยมึงซื้อไว้ทำไมเป็นสิบอันอ่ะเกลื่อนห้องเลยอ่ะรู้ไหมไอ้หลังกรีดเอาเอาเลือดออกมาเอาเลือดออกมาปุ๊บอ่ะไม่คาวอ่ะเป็นของหวานอ่ะ
เยอะ
ฮะ
ขายกันเกินเกินเบอร์จริง
ทำไมอ่ะกูถามเลยทำไมมึงถึงต้องกินแต่ของหวานด้วยทั้งวันทั้งวันอ่ะ
ก็มันดูดไง
ดูดอะไรมึงวะ ไม่ดูดเลยแล้วแหละเมื่อผมว่าก็คือผมไม่ได้ดูดไปฟังเขาเลย
อะไรเนี่ย มึงพูด อ่ะกูถามมึงหน่อยว่าทำไมมึงถึงซื้อแต่ทองหยิบทองหยอดมาทั้งนั้นเลยไม่ซื้อข้างบนข้างบนห้องไม่มีถุงข้าวเลยนะมีแต่ถุงเซเว่นแล้วก็ทองหยิบทองหยอดคือซื้อมาเป็นสิบอันอ่ะเกลื่อนห้องอ่ะทำไมชอบเหรอ
ก็ชอบไม่ฟังนะก็คือก็คือว่าคือมันอร่อยไงอย่างหนึ่งละถ
อ่ะ เออู
กไหมแล้วผมแล้วผม
ไม่ต้องสะกิดกูกูรู้ว่าอร่อยเออกูก็กินแต่กูก็กินแบบว่าในปริมาณที่น้อยแต่ทำไมมึงต้องกินแบบเป็นเยอะวันวันหนึ่งเป็น
แล้วผมเป็นคน เออ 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 ผมตัวผอมไงผมอยากอ้วนไง
อ่าอย่างงั้นเนี่ยอย่างงั้น
อ่า เอออ้วนไงอ้วนอ้วนไง
มึงทำอะไรมาวะเนี่ย
ไม่รับอะไรเลย
อ่ะโอเคเอาเอาหยิบมีดมาอันนี้คือมีดที่ผมจะหั่นนะครับอ่ะหลังถนัดไหมเหรอมีดอ่ะ
ไม่เอาผมชอบกรรไกรมากกว่านะ
กันไกลกันไกลกับอะไร
กรรไกรกับกรรไกรกับขวดกระดาษขวดแก้ว
เอา
เออพอละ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 
เอาโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้หลังกินก่อนนะเคยกินไหมเอาถามก่อนเคยกินไหม
ไม่เคยเลยอะไรเนี่ย
เอ้ยออกไปดิอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ให้หลังกินก่อน
โอ้โหโคตรโคตรซ้ำแข็งเลยอ่ะ
เฮ้ยมันกรอบมันไม่แข็ง มึงดูมึงดู
โอ
มึง้ดูมึงดู
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
โคตรน่ากินอ่ะ
ดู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 
คืออะไรอ่ะ
หมูกรอบซาซูไงนี่
มันจากประเทศไหนเนี่ย
ออสเตรเลีย
เหรอที่สั่งมานะ
ใช่
มันนั่งเครื่องบินมาไง เหรอ
ใช่
สวัสดีครับหนูกินแซ่บอยู่
แทนของหวานได้นะเนี่ย
ก็เลยไม่ค่อยพูด
หม้วนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกูจะลองกินให้มึงดูก่อนโอเคปะ
หาอะไรดูต่อคิวเข้าประเทศ
ดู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 
อร่อยไหม
ส่งไปสองช่องทาง
กูยังไม่แดกเลย
โอเคโอเคโอเค
มันได้ใช่ไหมถ้าได้หนูไปลองขอค่ะดู
อืม อืม
ที่สุดเลยใช่ไหม
อืม
อร่อยไหมพี่
อืม
อะไรเป็นไงพี่รสชาติ
อื
แซ่บไหมพี่
ม
รับค่ะรับรับรับ
รสชาติเป็นไง
ให้เปียกลองกินดูก่อนนะ
กลับมา
เออตอนแรกตอนแรกจะให้พี่หลังแต่สุดท้ายก็จบที่ผมแล้ว
ได้โอเค
ลอง
เสียงเปียกเมื่อก่อนโคตรน่ารักเลยเนาะ เสียงน่ารักอะ
หืม
นุกนิก
หืมอร่อยจริงมันหมูกรอบเลย
อืมตอนนี้ผมจะลองกินกับน้ำจิ้มจีจูดมั่งอืม
มันเป็นมันเป็นหมูกรอบซาซีใช่ไหม
อืมอืม
อร่อยจริงเลยจริง
โอเคก็อันนี้ผมก็ลองเดี๋ยวให้หลังลองกินก่อนนะ
อืม
โอ้
อืม
อร่อยไหม
เขาเรียกว่าเล่นน้ำย่อยก่อน
อ่ะให้หลังลองกินทีนึงคิดว่าว่ามันเป็น
เอออันนี้อันนี้อะไรน่ะซอสอะไร
ซอสมะเขือเทศครับ
<laughs>
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
มึงไม่เคี้ยวนึงบอกอร่อย
เออมันซอสโคตรอร่อยนะ
อืมกินเลยมาไม่แต่ทำให้อร่อยอ่ะ
ไม่รู้
ดูเลยมาป่ะ
ไม่ได้ดู
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแข่งกินกันนะว่าใครเนี่ยจะหมดก่อนกันเปียกคิดว่าไหวเนาะ
ไหวผมผมจับอีกเลย อย่างนี้เลย
เอางี้ดิวมานี่หน่อยมาให้กำลังใจพี่เปียกหน่อยเร็วอยากให้อ่ะดิวไม่ต้องกินแต่ให้ดิวอยู่นี่ได้ไหม
ได้
ถ้าดิวมาเป็นกำลังใจเนี่ย
ได้
ดีเลยไหม
ดี
อ่าโอเค
ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
อิจฉาแล้วนะไม่ต้องอิจฉานะ
ให้หนูมายืนเฉยๆเหรอ
ก็เป็นกำลังใจไง
อืม
ขอคำหนึ่งดิ
อ่าให้ให้ให้ดิว
พี่เปียกคำเดียวแบบคำเดียวจริงๆนะ
นี่ไงแล้วก็หั่นตรงนี้
อ่า
พี่เคยกินอยู่หูชาชูอ่ะ
แล้วตอนนี้ไม่น่ารักน่ารัก
แหมแล้วมึงพูดชัดตาย
แต่เสียงเมื่อก่อนน่ารักกว่า
เอาพูดดิพูดใหม่ดิ
ที่แบบไหนที่รสชาติแบบไหน
เมื่อก่อนเสียงจะแบบว่า
อ่าพูดพูดกับพูดอ่ะอย่าเพิ่งดูพูด
เสียงเปี๊ยกมันจะแบบ
หมูซาซู
เนี่ยมึงก็พูดไม่ชัดเหมือนกันไอ้เหี้ย
นิ่มๆอ่ะใสๆอ่ะใช่ไหม
จิ้มไปไหนจิ้มไปไหน
อันอันไหนไม่เผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวนี้เสียงดุๆ
อันนี้อันนี้อัน
อันนี้
แล้ว
นี้อันนี้
อันนี้อันนี้อัน
แต่
อันนี้อร่อย
นี้อัน
ก็ยังเสียง
อันนี้อร่อย
นี้จะแซ่บหลี
หล่อเหมือนเดิมค่ะคนก็หล่อ
แซ่บอีหลีไง อ่ะ
อืม
มันไม่อ้วนหรอกวะมันก็กินได้
เฮ้ยอย่ามา
อร่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ป้อน
พี่เปียกมันคำใหญ่มากเลยอะ
มันไม่ใหญ่หรอกอย่างนี้แต่ชอบ
โอ้โคตรอร่อยเอางี้เริ่มเลยดีกว่ามาได้กำลังใจแล้วนะให้ดิวไปเลยนะ
ได้ละเออไปเลย
อ่ะมาหลังเราเริ่มกินกันเลยอันนี้ใครหมดก่อนถือว่าชนะนะ พี่ให้เองเลยเนาะ
เอาพี่แกปอกให้ผมด้วยดิพี่ปอก
บอกพี่อะไรมึงก็กินได้เลย
ไหนพี่ลองใจไหนพี่ปอกพี่ไหนอ่ะดิ
อันนี้ไง นี่ไง
อ่ะ
อืม
แม่งโคตรเยอะ
อุ้ยน้ำมันโอ้โห
โอ้โหน้ำมันบอยน้ำมันเกิน
บอกเลย
โอ้โห เหมือนกูกินน้ำมันเลยพี่
โอเคไม่เป็นไรดูดูดู อืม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 เอาหลังอันนี้ไม่ต้องกินมันก็ได้ช่วยพี่กินหน่อย
ทำไมทำไมต้องทำตามด้วยอ่ะ
เสือกมาเริ่มเอาไป
กินหมูจะเป็นเกาไหมเนี่ย
ไม่ ไม่เบื่อ
เกาอะไร
เกาละพอรีบไปละ
อย่ามาใกล้ๆดิไอ้เจ้าอ้วน
ไอ้เจ้าอ้วน
เฮ้ย มาเริ่มเลยนะ
อร่อย
อืม
อะไรอะไรก็น่ารักก็น่ารักจริงอ่ะก็น่ารักจริงอ่ะ
อืม อืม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 
อยากกินอ่ะโอ้เห็นแล้วอยากกินเลย
อืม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 ไอ้หลังลุกมาเลยอืม
อืม
ไม่ได้
คนไร
เธอโคตรยากเลย
ผมบอกเลยว่าลองมาหาซื้อกันนะครับหมูซาซูอ่ะอร่อยจริงแต่ว่ามันแพงไงมันพันหนึ่งไง
ทำไมหน้าหลังเขาดูแบบ ไม่อร่อยเลยวะ
อร่อยจริงอ่ะเนาะ
อืม
ให้มันพอยิ่งอร่อยอ่ะ
อะไรนะ
นั่นหน้าคนอร่อยเหรอ
อืมยิ่งอร่อยอร่อยอ่ะ
อันไหน มันหวานเลยเนาะเอาเนี้ยไปอ่ะชอบความหวานนี่เราอะทำอะไรมาเปล่า เอาไปเลยกูให้มึงอืม
อืม
อืม
ปากลงวะ
อืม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 อร่อยเดี๋ยวลองกินนี้มันดีกว่า อืมโอ้อันนี้โคตรน่ากินอ่ะอะไรก็คุณดูของผมของของคุณของผมมันต่างกันเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
อันนี้อร่อยกว่าซอสคือซอสดำอะอร่อยกว่าใช่ไหม
หน้าหลังแบบ
ไอ้ซอสดำๆเขาเรียกซอสอะไร
กับอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ใช่ซอสแม็กกี้
แม็กกี้พ่อมึงอะไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
มันคือมันไม่ใช่แม็กกี้มันเหยาะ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 มึงดูนี่นี่มันแม็กกี้เหรอเนี่ยหลังเนี่ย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 
ซีอิ๊วเออซีอิ๊วซีอิ๊วดำ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
เออ
เปียกอะนะ
ถูกสักคำไอ้เหี้ย
อืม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 
อยากกินอ่ะกินกินน่าอร่อยจังวะ
อืมอืม
หนูนั่งกินข้าวอยู่หนูยังรู้สึกอยากกินไอ้ที่พี่คิงกินอยู่อะ
อืม
อย่างเอ้ย
ขอโทษที อะไรเอากินใช่เองเลยไอ้เหี้ยกินอันไหม้ไปสัส
เดี๋ยวมาช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อย
เดี๋ยวไปช่วยเปียงหน่อยเร็ว
ของหวาน
กินหมดแหละแต่แค่พี่อยากให้มันยืนอยู่ข้างไง
ขนาดนั้นเลย
จะได้มีกำลังใจ
อืม เรียกเด็ก อืม
อืม
พี่หลงเป็นไรอ่ะ
เหมือนคนลอยอ่ะแบบสุดโลกอ่ะ
อืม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 
น่าจะมีพวกใบกะเพราอะไรอย่างงี้เนาะผัดกะเพรากินดีกว่านะ พี่ประทาผมผมไม่ยอมเลยแล้วพี่แบบชอบแบบให้ผมกินของอ้วนแล้วพี่ก็บอกว่าผมไม่อ้วนนุ่นนะผอมนะเนี่ยก็คือผมผมจะหล่อไปได้เลยไง นั่นแหละ ฝากไว้คิด
พูดไปเรื่อยเนาะ
คุณเดียว
ไอ้ที่ใส่พูดไปเรื่อยนี่เป็นมานานแล้วสินะ ใช่ปะ
ขอยืมมันนึงนะขอยืมมันนึงขอป้าแฟนก่อน
เอาดิแฟนพ่อมึงยังไม่เป็น
เป็น
ยัง
อนาคต
ยัง
อนาคตออกไป
โอ้โห
นี่พี่เปียก
นี่รักษาความสะอาด
หวานเจี๊ยบอยู่เยื่อง
ไม่ได้จับทำไมยักษ์ฮะ
ทำไม อยากกินหมูแหละ เพราะมีแต่แม่งอ่ะมีแต่มันอ่ะ
อะไรวะอะไรของมึงวะกูงงฟักหลังเขา
พี่รู้ไหมหมูตัวน่ะตัวผู้แล้วน่ะ ก็ตัวผู้อ่ะชอบหนีตัวตัวพี่อ่ะชอบหนู
นี่
แล้วมึงล่ะชอบอะไร
ชอบกัญชา
อะไรไม่ได้พูดเลยคอมเมนต์ผิด
ตอนหลังหน้าตาดีอยู่นะเนี่ย
ดูหอยเปียกน้อยกว่าเราอีกอ่ะ
เยอะครับ
เปียกไอ้หลังช่วยพี่หน่อยได้ไหมสุดท้ายแล้ว
ได้ออกดิ
ผมว่ากินไฟเยอะกว่าพี่พี่คิง
ทำคอมมีมานานแล้วใช่
เฮ้ยออกดิ
คือเป็นนิสัยแหละ
นี่น้องนุ่นดิ
ไม่มึงอะมานี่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 
อุ้ย
เดี๋ยวชอบไอ้เหี้ยจำไว้กินเข้าไปยัดเข้าไปอืมยัดขายออกมายัดเข้าไปยาวออกบอกนี้ยาวออก
พี่มันเราพุ่งอยู่แล้ว
เออไอเนี่ยกูถ้ามึงถ้ามึงกินถ้ามึงกินได้นะคนดูบอกเลยว่าเขาให้มึงคบกันเดียวเลยถ้ามึงกิน
เขาแบบเขาดีใจอ่ะที่มึงพยายามขนาดเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
แต่กูคบกันแล้ว
ไม่ได้ครบ
เราขอป้าพี่ชายป้า
อ่าแบนแบนบอกกันนะ
เอาพี่ชาย
อ๋อป้อน
พี่ชาย
ตอน
พี่ชายกินพี่ชายกินอ่ะพี่ชายกินอยากกิน
พี่ชายไม่กิน เฮ้ยมึงทีมเดียวกันไหมเนี่ย
แล้วทีมเดียวกัน
เอาโอเคกูป้อนกูมั่งอ่ะ
อ่า
โอเค
ไม่ไม่แข็งอ่ะ
มาไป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 แจ๊คแจ๊คพี่กูไม่อยากกินแล้วแจ๊คพี่กูไม่อยากกินแล้วมึงไม่ต้องป้อนอีกนะไอ้เหี้ยไม่ต้องพี่กู
พี่ชาย
ขอป้าขอป้า
ไม่อยากกินแล้ว
หนูอิ่มแล้ว
ไม่ได้ไม่เอา
เออกูอยากป้อนเหมือนกัน
ไม่เอาไม่เอาพี่กูไม่อยากกินแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้สุดท้ายกูกินไหม
ไม่ไม่อยากกินแล้ว
อ่าพี่
เออ
ขอป้าพี่นะ
กูเอง
เขาไม่อยากกินแล้วมึง